ດົງປ່າຫຍ້ານັ້ນຕີນກັບແກ້ ຫຼາຍຫຼາຍ กำลังยอดอ่อนๆ ພຸ້ນນ່ະ เป็นฮากหญ้าหญ้าตีนกับแก้ เบิ่งสาวลาวจะเด็ดให้เบิ่งเนาะ มันมีลักษณะแบบใด ลักษณะของมันมันจะเหนียวๆคือตีนกับแก้นี่แหละ เวลาเราเอาไปเกาะเสื้อผ้า มันก็จะติดเสื้อผ้า จะเกาะเสื้อผ้าเนาะ ของสาวลาว มันจะติด เป็นดงเลย กำลังยอดอ่อนๆ หญ้าตีนกับแก้ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดซา เป็นฮากหญ้า สาวลาวก็บ่แน่ใจเนาะว่ามันเป็นฮากหญ้าแม่นหยัง แต่เขาเจ้าเอาไปตากแดด เฮ็ดซา ชงชากิน กำลังยอดอ่อนๆเลย กำลังยอดอ่อนๆเนาะ มันจะมีลักษณะเหนียวๆแล้วก็ติด ถ้าเอามาอันนั้น มาลองลูบใส่กับโส้งกับเสื้อให้มันติดนี่ หญ้าตีนกับแก้ เหนียวๆ เกาะตึกเลย <laughs> แล้วก็ติดกับแก้แหละเนาะ เกาะติดฝาเลย ตึ๊ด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  หญ้าตีนกับแก้ เขาเจ้าก็ตั้งชื่อฮึกอยู่ได้เนาะ หญ้าตีนกับแก้สินี่ มาเข้าป่านั่นซอกหาผักเสี้ยนก็เลยเห็น กำลังยอดอ่อนๆ จึ๊ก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  ถ้าคนเขาเจ้าฮู้อะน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 ะฮู้เอาไปเฮ็ดอันซาเขาเจ้าไปเก็บเอาไปตากแดดเฮ็ดซาชงกิน ติดนึบติดนึบ ติดนึบแพ้ติดนึบว่ะ ติดนึบติดนึบ บ่ยอมออกเลย กำลังยอดอ่อนๆ กำลังขึ้นงามงาม ถ้าผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ เอาไปชงเฮ็ดชากินเนาะ เป็นฮากหญ้า ติดนึบติดนึบ จึ๊ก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  เกาะดีให้ดีวะ <laughs> โอเค กำลังยอดน้อยๆงามๆ สาวลาวเห็นเขาเจ้าเก็บเอาไปเฮ็ดชากินว่าเป็นยา แต่สาวลาวก็บ่ได้เคยเก็บไปกินจักเทื่อเนาะ เห็นแต่หมู่เขาเจ้าเว้าว่ามันเป็นฮากยา เก็บไปส่งเฮ็ดชากินว่าซั้นเดะ